สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม HumanitZ นะครับผม ไม่น่าเชื่อจะมาถึง part สิบเอ็ด แล้วนะครับ อุตส่าห์เคลียร์ข้างในไปได้แล้วนะ แต่ดันมาเกิดการ crash ซะก่อน ให้ตายเหอะ <laughs> คอมค้างเลย <laughs> อ่ะ ถือว่าเป็นการ clean อีกทีนึงนะ ผมตรงนี้น่าจะมาเริ่มแต่แรกเลยมั้ง ที่ค่อยๆจัดการซอมบี้ทีละตัวนะ ไม่ไง เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย นี่ไง เออ ผมเอา gas mask มายังนะ ตอนนี้ ยังไม่ได้เอามาด้วย เริ่มใหม่เลย <laughs> ไอ้ตายเออ เอ๊ะ อ๋อ ตกใจนึกว่าลูกกระสุนกระสุนลูกซองหาย โอเค พี่บื้อเขากำลังมาแล้ว รีบ reload เลย แม่ง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รีบเคลียร์ครับ เราเคลียร์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองลงไปข้างล่าง ไม่ลงแล้ว <laughs> ไม่ลองด้วย เก็บของเสร็จคือจบเลย ไม่ข้างล่างมันคืออะไรก็ไม่รู้หายนะทั้งนั้นเลยให้ตายเหอะ โอเค นั้นเดี๋ยวผมไปเอา gas mask ก่อน นี่ไง แม่งเดินออกมากันละ ครั้งนี้ผมจะไม่ดักละ นี่เดินเข้าหาเลย นั่นแน่ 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 ใจเย็นครับ โอ้ย ไอ้ผมรีบไป แม่งเอ้ย นั่นไง level up เลย ปึ๊บ แต่ไม่เป็นไรฮะ หวดแม่งเลย นี่ เขาเรียกว่า combo ส่วนไอ้นี่เหรอ ยัดครับ ที่เหลือก็ melee เอา อ้าว ไม่ไง เคลียร์ กำลังเดินมากันเว้ย reload รอเลย ดีนะผมไปปรับ ambient ซะหน่อย ให้เสียงมันเบาลงครับ พายุ ไม่งั้นนะฟังกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่หนีไม่ให้หรอก ไม่ เออ ไม่เลย เคลียร์ ว่าจะไม่ยิงละ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีของแค่อย่างเดียว <laughs> คืออะไร ซึ่งไม่ต้องการนะ เฮ้ยหมอไม่เดินเร็วจังอะไม่ไง ฮึบ หวดหวดหวด เอ้ย แม่ง ก่อนตายจะตีกูอีก คำรามซะด้วย ไม่ ไม่ ไม่ไง ไม่ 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 ไม่ไง โอ้ โอ้โอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ไอ้นั่นมันหูไม่ค่อยดีหรือยังไงวะน่ะ ไม่รู้อะยิงนี่ก่อนเลย ไอตัวคานอันตรายสุดละสำหรับผมนะ ข้างหลังเราเคลียร์ใช่ปะ เยี่ยม นี่ไง เคลียร์ เอ้า มันโดนลูกหลงเหรอ หัวหายเลย มา เดินยัดเลย หุ้ย เหมือนไอ้คานสองตัว ทีนี้สคานเร็วนะมึง คานเร็วแล้วไงอ่ะ หืม มาดิ ไม่กลัวเว้ย มีลูกซอง เคลียร์ ตาย เฮ้ยผมไม่โคตรเก๋าอะ <laughs> เก๋าเกมไง กระโดดยิง อืม สีข้างใน เหมือนเดิมไหม <laughs> ผมจำไม่ได้นะว่าเหมือนเดิมหรือเปล่ารีบค้นดีกว่า <laughs> กระเป๋า เรดิโอ นี่ไม่ใช่กระเป๋า มันคือเรดิโอ แล้วก็นี่ AirDrop อืม ไม่ซ่อมดีกว่า ไม่ใช่ไม่ซ่อม ไม่เอา <laughs> โยนทิ้งเลย ก็นี้มีห้าสิบแคลกับเลือด ตอนแรกมันมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ แม่งเอ้ยผมโดนต้ม ให้ตายเถอะ แล้วก็อันนี้ ขอยังไม่ลงแล้วกันนะ แต่ทำให้รู้ว่า ตรงนี้มันคือภัยอันตรายเออ มันคือบังเกอร์ลับครับ ให้ตายเถอะ ตรงนี้ล่ะมีอะไรไหม โอ้กระสุน โอ้ อ้าวเยี่ยมดีครับ กระสุนเพียบเลยโอ้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะคลิปที่แล้วมันได้ของดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ให้ตายมันได้ชุดเกราะแบบเท่ๆอันนึงอ่ะผมจำไม่ได้ว่าเรียกเรียกว่าเกราะอะไรอ่ะแต่มันเท่มากเลยนะมันนี้มันได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เซ็งเลย ตรงนี้เคลียร์ครับ ส่วนด้านล่างผมไม่ลงนะ <laughs> ขอไม่ลง ไม่คุ้มครับไม่คุ้มเดี๋ยวค้างอีก โอ้โหในพวกมึงเพิ่งเดินมาถึงแล้วเนี่ยหรือยังไง หึ หวดเข้าให้ดิไม่ ไม่ไง แต่มันดูมัน alert อยู่ตลอดนะแบบมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะอืม มาทางนี้ดิหืมหืม ไม่ไง ทุบซ้ำด้วย เฮ้ย เบื่อพายุหิมะจริงๆเลยให้ตายเหอะ ฮะ ได้ของมาก็ตามมีตามเกิดครับ <laughs> ได้เท่านี้ <laughs> ผมได้แค่นี้แหละ พายุเหมือนจะสงบลงละ ให้ดูดิเราได้น้ำเพิ่มบ้างไหมโอ้เพียบเลย ไม่ไง ไม่รู้ว่าเต็มหรือเปล่าแต่อย่าเพิ่งเอามา <laughs> ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนน่าจะได้มาจากหิมะมั้งผมว่านะ อ่ะ เอ่อ ตอนเนี้ยคือเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็นบังเกอร์เว้ยตรงนี้เลยคือบังเกอร์ อืม ถ้าอย่างนั้น เรายังเตรียมเตรียมตัวไม่ดีพอเราลงไปเราตายแน่ๆครับมันเราผมป่วยด้วยไง <laughs> ให้ตายเออ เออไปทางไหนดีล่ะทีนี้ เหมือนผมจะเคยเห็น มันจะมีเส้นทางหนึ่งครับที่มันจะเป็นเป็นเส้นทางที่ข้ามสะพานครับแล้วมันจะเจอกับ เหมือนกับพวกกลุ่มซอมบี้เยอะๆผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนนะ อาจจะต้องเดินเท้าครับเพราะว่ารถเรามันไม่พร้อมอ่ะ อืม เฮ้ย จริงๆอาจจะพร้อมก็ได้นะ เราก็แค่เปลี่ยนจากรถคันนี้ไปเลยเป็นรถคันนู้นไงไม่เห็นยากเลย นี่ไง ไป เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนรถก่อนดีกว่า ตอนแรกว่าจะไม่มีรถแล้วเออคิดไปคิดมาไอ้ตรงนั้นมันรถมันใช้ได้นี่หว่า <laughs> โอเคถึงละ เดี๋ยวจะรถคันนี้ออกดีกว่าครับ อาจจะออกยากหน่อยแต่ ผมว่ามันก็อ๋อไม่ไม่มีน้ำมันไง แล้วไม่ได้เอามา โอ้ให้ตาย เรียบร้อยครับ ทีนี้คันนี้ก็ใช้ได้ละ ผมวิ่งไปวิ่งมาตั้งหลายรอบเลยนะ <laughs> เพราะลืมเอาไอ้นี่มาครับถังน้ำมันให้ตายเถอะ ไป เราแวะไปเติมน้ำมันอีกนิดนึงครับเพื่อที่จะ ให้รถเนี่ยมันมีน้ำมันมากพอครับในการเดินทาง เรียบร้อย ทีนี้เราเต็มสูบแล้ว <laughs> เก็บของได้เยอะอยู่ครับคันนี้ เอาไปใช้แทนก่อน จำเป็นนะ เต็มถังเลยทีนี้ ไป เดี๋ยวเราไปนอนในแคมป์ดีกว่าครับมันรู้สึกอุ่นใจกว่านอนบ้านตัวเองนะเพราะว่าบ้านตัวเองตอนนี้คือแบบ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แม่งเอ้ยโล่งซะขนาดนั้นโคตรอันตราย เอ่อผมหาทางเข้าแคมป์ก่อน ในทางนี้ทางนี้ มันมืดจนมองรถตัวเองไม่เห็นเลยงั้นหรือ ให้ตายเถอะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปนอนที่แคมป์กันหวัดดี วันนี้ขอนอนที่นี่คืนนึง มันก็บอกอุ้ยหลายคืนแล้วเนาะ <laughs> แต่ที่นี่มันปลอดภัยกว่าเนอะขอนอนด้วยคืนนี้ผมขอนอนที่นี่ก่อนแล้วกัน ไว้เจอตอนเช้าครับ เช้าแล้วครับ ฮึบลุกขึ้นยืนไง ปะ ผมว่านะ ตอนเนี้ยของเรามันค่อนข้างเยอะครับ ของที่มันเกี่ยวกับไอตัว Radio Tower เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราไป Radio Tower กันดีกว่า เออ ลองเอาของที่เรามีครับ ที่มันดูแบบว่า เออ น่าจะเอาไปใช้กับที่ Radio Tower ได้อะ ลองไปดู แล้วก็เผื่อของบนนั้นมันน่าจะเกิดใหม่ละ ซอมบี้น่าจะไปวางให้ <laughs> ไม่น่าใช่นะ เราต้องไปที่นั่นกัน อืม กระสุนกระสุนปืนอะไรก็พร้อมอยู่ครับ ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับผมในตอนเนี้ย กินน้ำก่อนน้ำมันจะเสียอยู่แล้ว นี่โคตรให้ ไม่ดื่มน้ำทะลุแมสเนี่ย จริงบ้านไม่ได้อยู่ไกลหรอก <laughs> อยู่แค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเราจะต้องไปเคลียร์ตรง Radio Tower กันอีกรอบครับ ผมไม่มั่นใจว่าซอมบี้เขาเกิดกันหรือยังนะ แต่ขอเตรียมตัวไว้ก่อน เผื่อมันต้องได้ใช้จริงๆครับ เพราะบนนั้นซอมบี้เยอะจริงๆ เยอะมากๆครับ โอเค ผมว่าของมันมีแค่ตามนี้แหละ แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันต้องใช้สายไฟด้วย แต่ผมไม่มีอ่ะ ช่างมันละกันนะ ค่อยเอาไปหา เราค่อยไปหากันดาบหน้าแล้วกัน เราเอาจำไปด้วยแล้วกัน ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เอ่อ ไม่น่าจะมีละ น่าจะหมดแล้วแหละ หมายถึงของที่ผมมีอะนะ น่าจะหมดละ <laughs> โอเค ไปครับ เดินทางกันดีกว่า เอาเลิกเอาชัยในการกินช็อกโกแลตกันหน่อย เออว่าหลังรถตู้มีอะไรอีกปะวะ <laughs> ปะวะวะ <laughs> อ่า อันนี้ ออกไปหมดเลยนะ ไอของที่มันเป็นแบบพอที่จะใช้ได้อะ ไม่น่ามีละ ไป reload กระสุนก่อน สภาพคือพร้อมพังมาก <laughs> ปืน ไปฮะ ทีนี้เราจะเดินทางครับ ไปที่นี่กัน Radio Tower โดยการใช้เส้นทางลัดเลย เฮ้ย ไม่ลัดดีกว่าวะ เดี๋ยวยางแม่งพัง ไม่คุ้ม โอเค เรามาถึงกันแล้วครับ ผมเลยนิดนึงนะ ซอมบี้มันโคตรเยอะเลยว่ะ เคลียร์ดีไหมนะ ไม่เคลียร์ก็ไม่ได้อีก เผื่อเจอของดีตรงนี้ด้วยครับ เคลียร์เลยแล้วกันถ้างั้นเออใช้พวก เอ อาร์ มันง่ายดีฮะ ลูกหมด เยี่ยมเลย เคลียร์ ได้แอนติบอดีมา เอ้ย แม่งเอ้ยมองไม่ค่อยเห็น อีกเวยนี่ อย่างเงี้ย โอ้ย โหย บังคับกูเองนะ ต้องใส่แมสว่ะ เออ ค่อยยังชั่ว มีอาหารหมา <laughs> ไม่เอา มีด ไม่เอา แล้วผมแม่งป่วยอีกแล้วว่ะ โคตรแย่เลย ฮันแน่ ไม่ไง ตัวใหญ่เราใช้วิธีการ อันนี้เอา ง่ายๆครับ ยิงเลย ไม่ต้องเปลืองเวลา มาดิ โอ้แม่งตีกูก่อน ไอ้เวรนี่ ดักเทป เยี่ยม ไม้กระบอง ปืนพก มามาก่อน ตรงนี้น่าจะมีของดีนะ เราเป็นทางขึ้นในนี่ครับ ทางขึ้นไปตรง เรดิโอนะ แล้วแม่งพายุมาแต่เช้าเลยอะ โคตรแย่ เมื่อไหร่จะหมดสักทีวะ ยังมีซอมบี้เหลืออยู่อีก ตีเขาให้ ตี ตีเขาให้ โอ้ข้างบนนั้นมันอะไรกันนั่นธนูงั้นหรือ ข้างในเหมือนจะไม่มีอะไรเลย <laughs> ขึ้นก็ได้วะ อ่ะ อ่า ธนูนักล่า มาลง เขาหนาวอีก ซานซาน ตกใจ แม่งเอ้ย <laughs> กิ่งไม้ นึกว่าซอมบี้วิ่งมา <laughs> ใจหายเลย นี่ไงชนแม่งเลย <laughs> กระเด็นเลย มาเลย เออ เอาไงดีวะ ข้ามไปรอดนั่นดีกว่า อยู่ตัวคนเดียวไงมึงอะ ไม่ ไม่ ไม่ผมแกว่งแกว่งช้าจังวะ ผมป่วยเหรอ น่าใช่นะ ไม่รู้อะล็อกๆเอา อากาศมันก็หนาวไง เข้าใจอยู่ ดูสิ นี่กระสุนฟรี เยี่ยมเลย reload pistol เลย เดี๋ยวใช้ยิงหัวพวกนี้เอา ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เล่นตลกอะไรกันเนี่ย <laughs> โอเคเราถึงแล้วครับ ถ้าตรงนี้เกิดแสดงว่าตรงนั้นก็ต้องเกิดอ่ะอืม โยกหัว คำราม ไม่โดนไม่โดน เออ เลยใช้สคุ้มโควต้าเลย หืม หืม โอ้ย เวนี่ พันแผลชุดใหญ่เลย เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า เยี่ยม เคลียร์ ลูกซองขึ้นเลยครับ เราได้ใช้แน่นอน โหลดรอ มันยังเดินไม่ถึงประชิดตัวเราครับ พอมีเวลาให้ reload อยู่ โหลด ข้างในนั้นน่าจะมีไอตัววิ่งครับพี่บึกวิ่งกับ ไอตัวอ้วนแน่เลยผมว่า อ้วนพีช เคลียร์ นี่ไงมีจริงด้วย เยี่ยม ค่อยๆยิงเคลียร์ตัวครับ ไม่ให้ตัวคาน โอเคลูกหมด ไม่เห็นตัวเกาะ โหลด ดีนะเคลียร์ข้างหลังไว้ก่อน เอาลูกซองขึ้นมาดีกว่า เคลียร์ โหลด โอ้เยอะจังวะ ลนถอยไกลเลยทีนี้ คว่ำเลยมึง ตายไหมวะ ควันแม่งบังตา โอเคทาน โอ้ใช้คุ้มเลยเว้ยปืน ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ยโปรเถอะ เหลือสองเม็ดสุดท้ายครับ หมดแล้ว ข้างในก็ยังเหลืออยู่ครับ ถือมันให้โอกาสเราได้ฟาร์มของครับผมไม่มี เอ้าทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ <laughs> ยืนเต้นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ มานี่มา หืมเอาหายเลย <laughs> โอ้ ชุดเกราะ แมกกาซีนพวกนี้ไม่เอาอะของแต่งครับ อันนี้ไม่อะไรไม่น่า กระสุนปืนพก กระจุดสองสอง โหลดรอ จะไม่ทรมาน ไอ้นั่นบอกมึงก็ปล่อยกูไปก็ได้ <laughs> ไม่ปล่อย น่าจะเคลียร์ละบึ้มบั้มขนาดนั้น ไม่เคลียร์ข้างในมีอีกเหรอ ตายเหอะ นี่ขนาดผม ทำระเบิดขนาดนี้แล้ว พวกมันยังหูตึงเลยผมอีก ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ไม่รู้แหละ แค่ไม่มีตัววิ่งก็พอ สำหรับผมในตอนนี้นะ ร้อย ต้องมีของดี อืมมีแค่ยา อืมมีแค่ยา ขอบคุณครับ <laughs> ก็ก็ดีแหละ จะมองว่าดีมันก็ดี จะมองมันไม่ดีมันก็ไม่ดีอืม เอาเป็นว่ามองว่ามันดีแล้วกัน <laughs> ดีสุดละ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ครับ โหลด ผมชอบการโหลดแบบ tactical มากเลยนะมันเท่ กระสุนโคตรเยอะตรงนั้น ช่วยไม่ได้ว่ะต้องสู้ ฮันเนี่ย ใครมันตีแล้ววะ อย่าบอกมันตีรถกูนะ เอาไงดี เอาเป็นพกดีกว่า หมด ลูกซอง เคลียร์ ไอ้ควันเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นแค่ควันแบบ จากการสูดดมซะมากกว่านะ เพราะว่าเราไปเข้าใกล้มันก็ไม่มี damage อะไรกับเราอะ เคลียร์ครับที่นี่ ค้นหมดแล้วแล้วก็เคลียร์ซอมบี้หมดแล้วด้วย ไปเดี๋ยวเราไปเอารถดีกว่าครับเดี๋ยวขับรถขึ้นมาข้างบนนี้เลยเพราะว่าของที่เราจะใช้มันอยู่หลังรถหมดเลยครับ มาได้แค่นี้แหละ ที่เหลือต้องเดินเท้าครับฮันแน่ ยังมีอีกเหรอ หน่อยแน่ แสดงว่าข้างบนมีอีกครับ นั่นไงเพียบเลยทีนี้ อือหือ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ผมวางเป้าได้แย่มาก โหลด เคลียร์เอ้ย ไม่เคลียร์ว่ะจากไหนวะเนี่ย เคลียร์นะ ได้โปรด ใช้กล้องส่องทางไกลเลยครับ เพื่อดูรอบๆดูซิ อ่าโอ้ไม่ใช้คาแบตเตอรี่ แล้วเราไม่ได้เอามาไง อ่าเรดิโอ ไม่ต้องใช้ไมค์ครับ อ่ามันต้องใช้ electric cable ครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เอ่อ อะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นไอตัวแผ่น ที่มันเอามาจากพวก เอ่ออะไรวะเหมือนเมนบอร์ดอะเออไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่ใช่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเออผมไม่รู้อธิบายยังไงแต่ที่แน่ๆครับตอนนี้เราได้เรดิโอนะยัดไปแล้วครับ แค่อันเดียว คือทั้งหมดที่เอามาเนี่ยมีแค่เรดิโออันเดียวที่ถูกต้องครับ <laughs> โอ้ยตายเออ โอ้ยหนอเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนดิหวังว่าจะ ไม่ซ้ำรอยนะ ที่โยโร่ลงมาเนี่ย โอ้ข้างบนมีแค่ธนูอ่ะ ถ้างั้นลงเลยแล้วกัน <laughs> กลัวประวัติซ้ำรอย ทีนี้ เราจะต้องหา สายไฟครับแล้วก็ไอแผ่นคล้ายๆเมนบอร์ดอะเขียวๆอะแล้วก็คาแบตเตอรี่หาไม่ยากนะ อ่ะ เอาละผมว่าคลิปหน้าเราต้องจริงจังเกี่ยวกับเรื่องไอจุดเรดิโอตรงนี้แล้ว ไม่งั้นเราจะค้างคาอยู่อย่างนั้นครับไม่ได้ทำอะไรสักที เดี๋ยวผมขอดูรถหน่อยดีกว่า ไอ้คันนั้นไม่ต้องพูดถึงครับมันไม่มีอะไรเลย <laughs> ปล่อย เดี๋ยวเอาเป็นว่าครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย